สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้ามีร้านรับเติมเกมร้านไหนสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นช่องสายฟรีแต่ก็ไม่เคยแอนตี้ผู้เล่นสายเปย์นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin 3 Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเก็บเลเวลของตัวละคร แบบปล่อยบอทออนไลน์แล้วก็แบบออฟไลน์นะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมและจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใช้วิธีไหนเพื่อทำให้การเก็บเลเวลของเราเนี่ยอัพได้ไวที่สุดนะครับ โอเคนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับแนวเกมประเภทที่ปล่อยบอททิ้งเอาไว้ คือถ้ายิ่งปล่อยนานเนี่ยก็ยิ่งพัฒนาตัวละครได้ไวนะครับ แต่ว่าเกม Mu Origin 3 เนี่ยตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผม ถ้าใครลองสังเกตดูนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำภารกิจรายวันต่างๆ จนหมดแล้วนะครับ เราเนี่ยก็แทบจะไม่สามารถเก็บเลเวลเพิ่มได้เลยนะครับ เพราะว่า monster ทุกตัวที่อยู่ในแผนที่ต่างๆเนี่ยก็ให้ EXP กับเราเนี่ยจำนวนน้อยมากๆนะครับ ต่อให้เป็นแผนที่ map สงครามข้ามเซิร์ฟก็ตามนะครับจำนวน EXP ที่ได้เนี่ยก็น้อยนิดไม่ต่างกันเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน map สงครามนะครับ เดี๋ยวผมลองตีให้ทุกคนดูนะครับว่าผมจัดการ monster 1ตัวเนี่ยผมได้รับ EXP เท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมผมจัดการ monster 1ตัวเนี่ยผมได้รับ EXP แค่ 67 เท่านั้นเองนะครับ อันนี้นี่คืออยู่ใน map สงครามแล้วนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยใน map นี้เนี่ยผมก็อัพได้รับ EXP เพิ่มขึ้นบวกถึงอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม และสาเหตุที่เป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาคงเล็งเห็นแล้วนะครับว่าการที่ผู้เล่นมีเลเวลตัวละครห่างกันจนมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เกมขาดความสมดุลนะครับผม โดยเฉพาะเกมนี้นะครับที่เราสามารถทำการอัปเกรดเพื่อเลื่อนขั้นอัพ rank ของตัวละครได้ และถ้าเกิดว่าปล่อยให้การเก็บเลเวลเนี่ยสามารถทำได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ ก็จะยิ่งทำให้ผู้เล่นที่มีเวลาในการเล่นเยอะเนี่ยทิ้งห่างกับผู้เล่นอื่นๆจนเกินไปเนาะจนอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยทยอยเลิกเล่นกันไปหมดนะครับผม แต่เอาจริงๆแล้วนะครับเรื่องการเก็บเลเวลตัวละครในเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งอะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยต่อให้เรามีเลเวล100นะครับและทำเงื่อนไขภารกิจต่างๆในการอัปเกรด rank จนครบแล้วเนี่ยแต่ถ้าระยะเวลาในการเปิดของเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ถึงกำหนดเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำการอัพขึ้นเป็น rank ต่อไปได้อยู่ดีนะครับผมถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ลองถามคนที่ตอนนี้นะครับ rank 2เลเวล100ในเซิร์ฟเวอร์ดูก็ได้เนาะว่าทำไมเนี่ยเขาถึงยังไม่อัพขึ้นไปเป็น rank 3นะครับสาเหตุก็เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลานั่นเองนะครับผม สำหรับในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เปิดให้บริการมาได้ประมาณ 2 วันแล้วนะครับ อาจจะมีผู้เล่นบางคนนะครับที่ทำการเก็บเลเวลจนตันเลเวล 100 กันไปบ้างแล้วเนาะ แต่ว่าก็ต้องรอเวลาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็คือเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องด่วนเก็บเลเวลก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้ามาเล่นทุกวันเนี่ยยังไงเลเวลก็ตามกันทันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงการปล่อยบอทแบบออนไลน์กันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับในเกมนี้นะครับก็มีระบบ auto ในการตี monster อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเปิดเกมปล่อยบอททิ้งเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ว่าเราก็แทบจะไม่ได้อะไรกับการทำเช่นนี้เลยนะครับ เพราะว่า monster ใน map ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มี rare item อะไรให้เราเลยนะครับผม เพราะของ rare ทุกอย่างเนี่ยมันถูกนำไปใส่ไว้ในกิจกรรมรายวันต่างๆ จนหมดแล้วนั่นเองนะครับลองคิดดูนะครับ ขนาด EXP ที่ได้เนี่ยยังได้แค่ตัวละไม่ถึง100เลยนะครับ แล้วเราจะไปหวังของ rare อะไรกับ monster พวกนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ต่อให้เราขยันเล่นมากแค่ไหนนะครับ ก็แทบจะไม่มีความหมายเลยนะครับผม แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยปิดเกมออฟไลน์เอาไว้นะครับ และทุกครั้งที่เราเข้ามานะครับ เราก็จะได้รับ EXP แล้วก็ของรางวัลจากระบบ Idle เป็นจำนวนมากนะครับผมเดี๋ยวผมกดรับให้ดูแล้วกันนะครับ กดที่รูปลูกแก้วตรงนี้เลยนะครับ ผมทำการออฟไลน์ไปทั้งหมด 8 ชั่วโมง 43 นาทีนะครับไอเทมต่างๆที่ผมได้รับเนี่ยก็ EXP 9 ล้าน9เลยนะครับ เกือบ 10 ล้านเลยนะ ได้เงินมา 500,000 นะครับผม แล้วก็ได้พวกแผ่นผลึกต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ปลดล็อกเพิ่มค่าพลังเนาะ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยออนไลน์เนี่ย เราจะไม่ได้รับเยอะขนาดนี้นะครับผม และสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่าสงสัยนะครับ ทางทีมงานเนี่ยเขาคงไม่อยากให้เราเนี่ยอยู่กับเกมมากจนเกินไปนะครับผม ลำพังแค่ภารกิจต่างๆรายวันเนี่ย กว่าเราจะทำหมดเนี่ยก็ใช้เวลาในการเคลียร์ต่อวันเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเคลียร์ภารกิจรายวันต่างๆหมดแล้ว ก็ปิดเกมและเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ พอเรานึกได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อย login เข้ามารับของรางวัลก็ได้นะครับผม อย่างที่ผมบอกแหละเกมนี้เนี่ยมันเป็นกึ่งแนว idle เนาะ เพราะฉะนั้นถึงเราจะออฟไลน์เนี่ยตัวละครเรามันก็ยังเก็บเลเวลให้เราอยู่ดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันเก็บเลเวลให้เราเยอะกว่าตอนที่เราออนไลน์อีกนะครับผม ซึ่งผมคิดว่านะครับการที่ตัวเกมออกแบบระบบบาร์แบบนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาเล่นตลอดเวลาเนาะสามารถเอาเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆได้เยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมสรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากจะเก็บเลเวลตัวละครให้มันได้ไวขึ้นเนี่ยการทำกิจกรรมรายวันต่างๆให้ครบ แล้วก็ออฟไลน์ออกจากเกม คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับผม และนี่ก็จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมบอกว่าทำไมเกมนี้นะครับผู้เล่นสายฟรีเนี่ยถึงเล่นสบายนะครับผมเพราะว่าช่องว่างระหว่างผู้เล่นสายเปย์และสายฟรีรวมถึงผู้เล่นที่มีเวลาและไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากจนเกินไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับแนะนำเกี่ยวกับการปล่อยบอทนะครับว่าระหว่างการปล่อยบอทแบบออนไลน์ทิ้งไว้กับแบบออฟไลน์เนี่ยแบบไหนดีกว่ากันเนาะก็สรุปได้ตามที่ผมแนะนำเลยนะครับแค่ทำกิจกรรมรายวันต่างๆให้ครบเนี่ยหลังจากนั้นก็ปิดเกมได้เลยนะครับผมและก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกไทม์ไลน์ที่ผมได้ทำเอาไว้เล่นๆตอนที่ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ global ในช่วงแรกๆนะครับก็จะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับระยะเวลาในการเลื่อนขั้น rank ของตัวละครเนาะ และในตอนนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนควรทำที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่าก็คือการดันค่าพลังรวมของ ID ให้ได้เยอะๆนะครับเพราะว่าหลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดให้บริการได้ 14 วันแล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมสงครามระหว่างเซิร์ฟอัปเดตเข้ามาทันทีนะครับสงครามระหว่างเซิร์ฟเนี่ยผมก็เคยพูดเอาไว้คร่าวๆแล้วเนาะมันจะเป็นการสุ่มเซิร์ฟเวอร์จำนวน 3-4 เซิร์ฟเวอร์นะครับเข้ามาทำสงครามกันนะครับผมก็จะมีแผนที่พิเศษขึ้นมานะครับในแผนที่นั้นเนี่ยมันก็จะมีบอสกิจกรรมต่างๆหลายตัวเลยนะครับรวมถึงเนี่ยบางวันเนี่ยมันก็จะเปิดระบบ guild war สงครามข้ามเซิร์ฟให้เราด้วยเนาะของรางวัลที่ได้เนี่ยก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกแหละสิ่งที่เราควรทำที่สุดคือดันค่าพลังรวม ID ให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อเวลาที่ map สงครามเข้ามาเนี่ยเราจะได้เล่นได้สนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอและถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel FREETOPLAY ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ